เดี๋ยวกะฟังกันตะกะ
เดี๋ยวกัน
หนึ่งสองสามอ่ะ
อ่ะอ่ะเริ่มนะคะ
สวัสดีเจ้ากะ
สวัสดีเจ้า วันนี้น้องปลามาแอวอัน
ฟาร์มขุนแตะ
ฟาร์มขุนแตะเจ้า จังหวัดเจียงใหม่เจ้า
นี่ฟาร์มมาตัดกะหล่ำสด
บีซับเรียบร้อย ใบใบไหนมาเอาก่อนเด็ดฟังได้เลยนะเจ้า อันนี้กิน อันนี้แกะก่อนอุ้ยนี่มันเป็นอะไรยังนะ
ไหน
เป็นค่อยแก
อ๋อมันเป็นยังเป็นแมงม่วง อู้ ก็มันมาใช่อ๋อนะฟ้า
หนอน หนอน โอ้ ตัวยังใหญ่อ่ะ
โอ้ย นอนกระหล่ำนะดีแล้ว
นี่นะค่อยมัน
ไหน ไหนตัวยังใหญ่มึงก็ไปเวอร์แฟงมาหันสักหัวสักตัว
ระบบนิเวศก็มา
อ้าว
ไอค่ะ ดูด้วยค่ะ